เกิดมาไม่เคยทำอะไรที่มันแบบหนักขนาดนี้ คือบอกเลยว่าผลลัพธ์มันค่อนข้างจึ้งมากๆ สวัสดีค่ะ ชื่อโบกัญญารัตน์นะคะ เป็นยูทูบเบอร์สายกินค่ะ โบอยากกินอะไรก็คือกินเลยเวลาอัดคลิป พอกินไม่ดีอย่างเงี้ยผิวมันก็จะแสดงออกมาเลยว่าเออผิวมันไม่ค่อยดี สิ่งที่อยากทำเลยมากๆก็คือ Pico ค่ะ
วิธีการดูแลหลังยิง Pico นะครับสำคัญมากๆ นอกจากเราใช้เครื่องที่ดีแล้ว การดูแลตัวเองที่ดีเนี่ยจะช่วยให้ผลลัพธ์ออกมาดียิ่งขึ้น หนึ่งเลยก็คือเว้นโดนน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกสำคัญที่สุดคือการทามอยเจอไรเซอร์แนะนำให้ทาบ่อยๆ
ค่ะ
ทุก สองถึงสาม ชั่วโมงเลยครับ การให้ความชุ่มชื่นผิวดีหลังยิง Pico เนี่ยจะช่วยให้ Recovery Phase เนี่ยดีขึ้นสะเก็ดหลุดเร็วขึ้น หลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจจะทำให้ระคายเคืองผิว ครีมกันแดดครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถทาได้เลยนะครับ เว้นแดดจัดอย่างน้อย สอง สัปดาห์
อันนี้คือครั้งแรกก็ถือว่าโอเคค่ะ เป็นประสบการณ์ใหม่ คือมีปัญหาแบบพวกเรื่องกระเรื่องฝ้า แล้วก็เรื่องแบบรูขุมขนค่อนข้างกว้างด้วย เพราะฉะนั้นครั้งนี้คุณหมอก็เลยเน้นให้เลยค่ะ แล้วตอนนี้คือหน้าแบบร้อนวูบๆเลยทุกคนสำหรับใครที่สนใจนะคะ หรือว่ามีปัญหาแบบโบนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะที่ The Loft Clinic นะคะ ตอนนี้เขามีหลายสาขามากเลยค่ะ